ท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกับ คู่หูทั้งสองสองท่านนะครับ ใช่ครับได้แก่ใครครับ ทีแมนทีแมนกับแบ็ค นะฮะ ใช่มันไม่ตามกันเลยโอ๊ยเดี๋ยวถอดก่อน มึน เฮ้ยต้นไม้มีอยู่แถวนี้ตัดเลยปะ เฮ้ยตรงนู้นมีมีนี่ด้วยมีโค ส่วนถ้าใครอยากดูช แนล เขานะเดี๋ยวจะเอา ลิงก์ไปให้ครับ ตันตันตัน ไม่ใช่ คลิปแรกๆเนาะมันก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้ยโหเก้าอี้ร่วงตกใจหมด เฮ้ยสร้างตรงไหนกันเฮ้ยสร้างในถ้ำเหมือนเดิม อะไรวะ เฮ้ยมีแกะด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราทำที่เดี๋ยวเราทำที่ขุดให้ทุกคนเลย ถามว่าถามว่าถ้า ถ้าเล่นกันเนี่ย ใช้ game mode ไว้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะแล้วก็ไม่ได้ตอนแรกว่าจะปรับไปนี่เนี่ยเคนตรงนี้ปะเนี่ยสวยดี ใช่ครับเอาออกหมดทุกคนเลย เฮ้ยไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดเลย เอาตรงนี้นะเคนเนี่ย เอาแบบเดิมมาเนี่ยสามช่องอะ ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มมา ฮะไม่ต้องเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเราทำให้ สามคนเลย ทำที่ขุด อะไรวะ แหมจะอีอีอีเหี้ยเว้ย เอาไป นู่นไอเคนุ่นเอา ป้าครบแล้วเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องทำกันนะเดี๋ยวเราทำให้ ใครเอาก่อน
เอา
แล้วอย่าอย่าตีโต๊ะคราฟดิตกใจ เอาไปเอาไปเอาไป นู่น นู่น อุ้ยมีเราใช้ไม้อยู่คนเดียว <laughs> มีใช้ที่ขุดไม้อยู่คนเดียว เออใช่เองก็ทำข้างนอกเอาไปเอาดินไปเนี่ยเอาไปทำไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขยายข้างในเอง เฮ้ยเดี๋ยวเราทำมันอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ เอาไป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  ตัดมาแค่เนี้ย หินหมดแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ มาแบ่งหน้าที่กันใครจะหาเสบียง เดี๋ยวเราขุดถ้ำเอง เดี๋ยวเราขุดถ้ำให้เดี๋ยวลงพร้อมกันเนี่ยถ้าเจอนะ เอาไปเอาหินไป เออขอไม้ด้วยเก็บไว้กับตัวหน่อยขอไม้หน่อย ให้โอพีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูอ๋อเรามีแล้ว โอเคเราปรับให้ละ ไม่รู้อะแต่เรามีอะที่เรารู้ อ่ะลองก่อนไหม นะลองไป ไปลอง creeper ไป โอเคเราปรับให้แล้วไม่ต้องแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าของผมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ซับด้วยนะครับยิ่งดี อายุสิบเอ็ดถึงสิบสองเอ้ยถึงถึงสิบสามเนาะ เอาสิบเอ็ดถึงสิบสามก็ได้ เออสิบขึ้นก็ได้ สิบสิบขึ้น ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะใส่ห้องฮามาชิไว้นะครับ ใช่ใช่ อืม เคนเคนขยายไปเลยข้างหน้า เอาหินไหมใช้หินแทนไหม อ่า เฮ้ยเดี๋ยวทำนี่ก่อน แพงกิ้งได้มาจากเมื่อกี้นะครับไม่ต้องถามแต่สงสัยนะครับ อะไรวะ คืนแรกต้องไม่ตายเว้ยคืนสองค่อยตายได้ โอ้มันต้องรอๆแต่เราตายไปแล้วคืนแรก <laughs> เฮ้ยไปขุดโคตรงนั้นดิขุดถ่านอะตรงนั้นอะ เดี๋ยวขุดเองก็ได้วะ นี่ไง เนี่ยเราเจอแบ็คแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยทำไมเราขุดไม่ได้ แต่ทำไมตรงนี้ขุดได้ เอออดได้เลยวะ เออขุดถ่านไม่ได้ เฮ้ยนี่มันจะมืดแล้วนะได้เสบียงมาเยอะไหม เฮ้ยอย่าใช้เอ็กเลดิ ตอนนี้ยังไม่เจอแร่โคเลยเจอแล้วแต่ว่าขุดไม่ได้ เขาอยู่ไกลจุดเกิดไป ต้องห่างจากจุดเกิดสามสิบ สามสิบ สามสิบบล็อกถึงจะขุดได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเรายังไม่ตายเลย <laughs> ฮะฮะฮะให้ทำอะไร ช่วยขุด เอา โอเคโอเคโอเคได้ได้แต่ตอนนี้ปัญหาคือยังไม่มีโคเลย แล้วแล้วจะเล่นกันถึงไหน Ender Dragon เลยไหม โอเคได้ได้ โอ้โอ เผาอะไร เออเผาเผาให้เสร็จก่อนนะ เฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างเงี้ยเอาข้างล่างไปแปรรูปก่อนแล้วมันจะคุ้มกว่า ครับ ตอนนี้ที่มี channel ก็มีอยู่สองคนนะครับคือทีคนนี้นะครับกับ ไอ้นี่ยังไม่มีครับ เขายังไม่คิดว่าจะทำใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย <laughs> ก็ถ้าถ้าคอมแหลกยังไงก็ขออภัยครับ เพราะคอมผมไม่ได้เมมนะเนี่ย เฮ้ยใครโอเคมั่ง กาเวลอะ พูดผิดกูพูดเป็นเคอีกละ มันบ่นไม่ได้หรอครับ เอาจะทำกระจกเลยเหรอ เฮ้ยฝนตกเคนเข้าบ้านมาเฮ้ยลงถ้ำกัน เดี๋ยวทำทางให้เอาไปเอาหินไปเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวใส่กล่องให้ก็แล้วกัน เฮ้ยเลื่อนลงมาข้างล่างดิเนี่ยแปะไว้ติดข้างล่างเลย เดี๋ยวทำทางลงก่อน เฮ้ยหรือจะขยายอีกหรือทำทางลงเลย ใครก็ได้ทำทำที่ขุดให้หน่อยที่ขุดหินอะ เยอะๆเลยสามอันกำลังดี เฮ้ยได้ยินเสียงพัดลมเราปะ ได้ยินเสียงพัดลมเราปะ โอเค แล้วเสียงเราอะ เออเอามาเอามา เอามาเอามามา รู้สึกว่าตรงนี้รู้สึกจะมีถ้ำแล้วนะ ที่เราเดาเฮ้ยขอที่ขุดหน่อย ที่ขุดดิน อ้าวหายไปไหนวะใครได้ อยู่ไหนที่ขุดดิน เออ เอามา เออเผาเลยเผาเลย ถ้าบ้านมี silverfish นี่วิ่งหนีอ่ะ <laughs> โอ้ยมืดว่ะเอาท็อตมาแปะให้หน่อยดิ มืดโคตรเลย แบ็คเอาท็อตมาแปะดิ โคตร เราไม่ได้กลัวเรามองไม่เห็นหรอกนะจะให้ให้ท่านผู้ชมดูดีๆกันหน่อย
แล้วคุณตามอยู่ปะเนี่ย
อาร์ดี้โด
อ้าวเราเป็นก็บอกเปิดไม่ได้
บอกไปแล้วแต่นายพูดแทรกพอดีเลย
คนหล่อทำไมมันแทรกได้ คนหล่อหล่อทำไมมันแทรกได้
What
แทรกเยอะ
ตอนนี้ หลอดอาหารเหลืออยู่แค่สี่หลอดสามหลอดครึ่ง ไอ้สี่หลอดครึ่งดิ
ตายโง่ตายตายตาย
หาถ้าไม่เจอเลยนี่ไวเท่าไหร่เนี่ย
ก็มาเอาอาหารมาให้แล้ว
อ่าฮะ thank you เผายังเนี่ย ตอนนี้ผมใช้ชิคแพ็คของสมายขับนะฮะของพี่ทักเกอร์นั่นเอง นะชิคแพ็คก็ไปดูที่ช anel พี่เขานะ เขามีแจกอยู่ มันก็ที่เว็บนี่แหละเว็บสมายขับใช่ไหม ยังไม่เจอถ้ำเลย
แล้วขุดไปเรื่อยๆ
โอ้โหตกใจหมดนึกว่าตกถ้ำ
ตกทางนี้
เคนเคนเคนจำเมื่อวานได้ป่ะโหเดินอย่างรอเลยอะไอ้ creeper ตุ้ม
ตกเฉยเลย
<laughs> ระเบิดคาหน้าคาตา และเลื่อนเหลือหนึ่งขีดด้วยนะ
กินเฟลไปนะครับ
ก็ไม่เอาลงอากาศหรอก
พอดีเลยนะ ไม่ต้องรับการกระโดดเลย
ไม่ได้ออกอากาศหรอกนะ
โอ้ยอยากจะโดนเลยแม่งเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
เอ็นเดอร์แมน
ไปเจอโคแล้วพวกเรา เรารอดตายแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครสนใจพวกเรา
ใช่ไม่มีใครสนเลย
ไม่มาเลยอ่ะ สังเกต ไปดูคลิปมันก็ได้ส่งมาแล้ว มามามาไม่ขุดไม่ขุดนะขุด ดูแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ
What
เจอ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 อย่างออก
ฮะยังยังไม่เจอถ้ำเลย
อ่าไหนบอกว่าเจอ
ลงมาซะลึกเลยเนี่ย เอ้ยทำฟาร์มไก่เหมือนเดิมข้างๆ เค เอฟ ซี
อร่อยเลย
ใช่อร่อยเลย ใครเคยดูของใครเนี่ยแหละจะไม่ได้ละ เขาจะทำฟาร์มไก่แค่นี้ เฮ้ย Walking Dead
อาหารอยู่ในกล่องนะ
เออ อ้าวที่ขุดพัง
ไม่ต้องการหรอกไม่ต้องหรอกครับ
ใครไม่ที่ขุดมั่ง
เราเรา
ขอ
อย่าผมทำให้เสือให้
เราเอาลงไปให้
กำลังวิ่งขึ้นมาพอดีเลย แล้วไม่ทำ checkpoint ให้เลยละ
ไม่ถึงจะแม่
ให้ดาบด้วยเหรอ เออ thank you มาก
โอ้เดี๋ยวเราขึ้นตรงตรงหลังไงเจอปะ
ก็ขุดต่อไปเรื่อยๆเลย
แล้วเล่นนะ
อันนี้เยียลงไปนะสองบล็อกนะขึ้นไม่ได้นะฝั่งเนี้ย
มันก็ติ
มาทำฟาร์มไก่
มามา
ไก่ หมาบ้าน
ต้องทำ
เนี่ยเขาบอกตรงเคจะมีถ้ำไม่เห็นจะเจอเลย ไอ้ตรงกาเวลโหเรียกเคอีกแล้ว
เราจะไม่เราจะไม่
เฮ้ยเคนก็ขุดฝั่งนู้นดิเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยขุดต่อไปเลย
ไม่อยากจะทองแล้วอ่ะ
อะไรวะ
เยอะเลยเยอะเลย
เอออย่าเอ็กเลอย่าเอ็กเล
ถ้าใส่ใส่เล็กๆติดตั้งแต่นะ ว่าเราจะพูดแบบถูกต้อง
เฮ้ย iron
มันแล้วมันจะได้เงี้ย
เออเดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวมาแบ่ง
สุดแล้วแต่ว่า
iron
กูได้ยินอะไอ้คนทอง
แต่แต่ครั้งที่แล้วเคนจำได้ไหมสุดยอด <laughs> อ้าวแล้วจะลงมาทำไม อ้าวขึ้นไม่ได้เอ้า เฮ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ย
ได้ครับมาสิบแปดอัน
แล้วก็มีเสียงคน คนแถวบ้านตะโกน มาเยี่ยมบ้าน แต่เราได้ยิน <laughs>
มันจะขึ้นไปได้
เอ่มเรามีโคอยู่ยี่สิบสี่อันเอาไปทำอะไรดี
แล้วนั่นก็จะทำเอาเหล็กอันเราไปเผาให้
เอาไปเอาไปแบ่งกันนะเดี๋ยวเรานับก่อนนะ เราได้มาเจ็ดอันแบ่งไม่ได้อยู่เคนอันหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่เอาที่เราหมดเลยเดี๋ยวเราเอา หม้อเข้าตรงหม้อ
เอาเหรอ ได้แปดอันพอดีแบ่งได้แค่สองคน
งั้นก็ยังไม่ต้องแต่งแล้วแล้วเผาไปก่อน
อืมเผาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแบ่งกันทีหลัง
แล้วก็จะว่า
เฮ้ยเอาโคไปด้วยเอาโคไปด้วย เอาไปให้หมดเลยเดียวมา เอาเหลือเออเก็บไว้กับเราสี่อันกันแล้วกัน
มามามาเข้ามาครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเนื้อมาให้
ไม่เจอถ้ำเลยเว้ย
ต้องมีใครลองตายอ่ะไม่ไม่งั้น
ไม่เจอเลย
ตามดินเลยตามปลูกตามดินตามดิน
ขุดตามไปก็เห็นจะมีอะไร ดินคือแสงสว่างทุกอย่างจะเจอถ้ำไม่เห็นเจอเจอเลย
ว่าเรารีบกลับไปกันดีกว่า
เออว่ะ ถ้า Minecraft จะดีมากขึ้นนะเลยเราว่าน่าเวลาแบบเดินลงถ้ำอ่ะและแล้วมีเศษดินหล่นมาบนหัวโคตรคุ้มอ่ะ เหมือนมันจะดีขึ้นเลย เอาเองคิดได้ดิถ้าสมมติมันจะได้ feel ไงเวลาลงถ้ำอ่ะและแล้วสมมติอ่ะเราตีบล็อกเล่นๆอย่างเงี้ย แบบมีเศษดินหล่นลงหัวอย่างเงี้ยโอ้โห เท่มากเลย เฮ้ยรองเท้าโคตรเท่เลยว่ะใต้เท้าอ่ะ สีฟ้า อ่า เฮ้ยจะขุดต่อลงไปเรื่อยๆจนเจอถ้ำเนี่ยเสียงที่ขุดไปสามอันเลยเนี่ย
ไม่เจอเลยตกลงเลย เฮ้ยเจอไดมอนด์แล้วโม
ฮะรู้ได้ไง มีเนี่ยเหรอเคน
โม่จะเจอทองแล้วแต่โม่ก็ผ่านทองไป
ไหนวะเฮ้ยอย่าเอ็กเลดิ เคนมีแล้วเหรอ
ห้องผ่านไป เฮ้ยโม่ไม่เจอแล้วโม่ก็เจอแล้วทอง
เฮ้ยเจอไอ้นี่ redstone เก็บเอาไม่ได้ไปเอาไอ้นี่มาให้หน่อย ที่ขุดเหล็ก
เดี๋ยวเราจะเผา
ไม่จะขุดวนทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย bedrock <laughs>
บอกแล้วต้องให้
เฮ้ยทำไมมันไม่เจอถ้ำหรือวะอุดก่อนอุดก่อน bedrock
บอกแล้วถ้าคุณโลกนะว่าถ้าเกิด เอออยู่ทางโลก
แล้วจะไปไหนดีอ่ะงั้นไปหาถ้ำเองก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้กัน ขึ้นไปข้างบนแล้วไม่อยู่แล้วข้างล่าง
เหล็กกำลังเผาอยู่เหล็กกำลังเผาอยู่
เออเราขึ้นไปข้างบนกันละ เบื่อถ้ำแล้วเนี่ย ไปหาอย่างอื่นทำก่อน เอื้อโอ้โห ตกใจหมด
เอาเหรอไอ้ต้องเป็นแอคแอคตรงสองอันเอาม่วงเอาไปก่อน
อย่าพึ่งยังไม่ลง
เทมาเอา
อ่ะลงก็ลงวะ เนี่ยพอเดินลงโคตรเร็วเลยพอเดินขึ้นโคตรช้าเลย เอ้าแล้วใครอุดเนี่ย ใครอุด เคนจะอุดทำไมเนี่ย
อ้าวก็เห็นมันทางแปลงเลย
เฮ้ยนี่ไงถ้ำ
ตันเว้ย
เอา
บอก
โอ้หาถ้ำที่ใครก็ได้หาถ้ำที
ห้า ห้าห้า
ถ้ำอยู่ตรงไหนวะ
ก็บอกว่าให้เอาท็อปมา
เอาไปเอาไป เราว่าถ้ำน่าจะอยู่แถวๆข้างบนน่ะประมาณ y y สิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอะ
ไปสิบสองก็คือ
มันประมาณประมาณสามสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ตอนนี้สามสิบสามสามห้าสามหก
ตรงนี้แล้วมาตรงนี้ดีกว่า
y หนึ่งนี่ก็ขึ้นไปข้างบนแล้ว เอายังไงดีวะ
เอาเดี๋ยวนะเอาตามตามที่อยู่มันผ่านได้ครับ
แถวนี้มันไม่มีถ้ำเออว่ะ
ไวไว
ใช้ริว
ไวสามห้า
ริวช่วยได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันผ่านได้
อ่ะงั้นนายก็ขุดไป ไป
เออ
ขุดขึ้นหรือขุดลง เร็ว
คุณเหรอยังไง
ขุดตรงไปเลยเนาะหรือขุดขึ้นดี
ตรงแล้วค่อยลงแล้วกัน แบบเนี้ยครับใช่ไหม
ถ้ำได้โปรดเผยโปรดเผยแผ่มาเถอะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
อะไรวะ
นึกว่าเจอถ้ำ แต่ที่แท้ขุดไปโดนโอ้แต่เจอไอรอนเยี่ยม
คอยรอบหน้าเดี๋ยวเรา
เออได้
แต่แค่นี้ก็โอ้โห
อ่ะเสร็จแล้วเอาไป ได้มาสี่เม็ด ถุยสี่อันเอ้ยสี่บล็อก
กำลังไปกำลังลงไปครับ
จะมามาแล้วข้างหลังข้างหลัง ไม่แม็กเลย
เอาเหรอ ไม่ใช่
ดูดูจีดูจีดูจีไม่เคยทำไมครับ ไอ้พวกเรา ไม่ได้ผมบอกว่าหลังไอ้พวก
เที่ยวตูด
เฮ้ย โอ้
เห็นจะมีอะไรเลย ไหนว่าริวริวริวนี่มั่วปะเนี่ย
ดูหน้าไปเรื่อยไปเรื่อยเลี้ยวขวาไปเรื่อยไป
ขวาหรือซ้าย
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป
ลืมไม่กดเลย
ริวโคตรพิเรนเลย อ่ะริวริวริวขุดเองนะมาริว
นานๆทีผมจะกดเองนะโอเคขุดเองก็ได้วะ
เอาตามข่าวดีดิฝนจะตกแล้ว
พอ พอริวเจอแล้วแล้วริวบอกนะ
ริวว่าริวจะเจอเด็ก
<laughs>
เจอเด็กครับ
เจอเด็ก
เจอเด็กครับเจอเด็กก็ได้เนี่ยพูดหรือไงเอ๊ะเอ๊ะ
นับถือ
ริวแล้วมันไม่ดีอ่ะริวริวเด็กไม้ครับของ
กี่อันวะ ในกล่องมีอะไรมั่งเนี่ย เก็บก่อน
ริวว่าเราใกล้ถึงแล้วครับมันได้ยินเสียงซอมบี้แล้วนะ
เอาไป เอาไปให้หมด
เฮ้ยโอ้เจอปิ๊งอ่ะโอ้
ฮะ
จะแบบจะแบบน่าฟินเลยใช่ไหม
ปิ๊งปิ๊ง
ปริน ฟิน อู้เช้าอากาศสดใสจังเบยไม่มี creeper ก็ดี นี่ผ่านคืนแรกกันแล้วจะจะ
แม่งไม่มีตู้โง่
เอางี้ดีกว่าเราหมดคลิปนี้นี้กันแล้วก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ
โอ้
โอเค
ทำไมรีบจบไว
ฮะเดี๋ยวนะ นี่มันผ่านคืนแรกไปแล้วเหรอเนี่ย วะ
เร็วมาเร็วมาเร็วริวว่าเร็วจะเจอแล้วเจอ
อ่างั้นเราจบก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวต่อคลิปสองนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบไปที่นี้สวัสดีครับ